โอเคค่ะ เราก็มาต่อกันนะคะ กับการจัดของในห้องน้ำ ไหนดูซิ ตู้เปิดได้ โอเค ทำอะไรได้อีกไหม <laughs> กดห้องน้ำได้ กดชักโครกได้ด้วย อ่ะ ผ้าเช็ดตัว เอาไว้นี่ก่อน นี่อะไรอะ สบู่เหรอ เอี่ยงวะ สบู่ล้างมือเหรอ เอาไว้นี่ก่อนได้ไหม โอเค แก้วไว้นี่ นี่อะไรอะ ฉันจะรู้ไหมว่ามันคืออะไร ฉันไว้นี่ก่อนละกัน นี่อะไรอะ น้ำหอมเหรอ <laughs> วางไว้ก่อนเลย หวี เอาวางไว้ อันนี้น่าจะเป็นแชมพู อันนี้ไว้นี่ แชมพูมานี่ ฮะ อะไรไม่รู้เก็บไปก่อนละกัน เดี๋ยว <laughs> ยกทรง มันจะวางไหนได้บ้าง เอาวางนี่ก่อน นี่คืออะไรอะ เดี๋ยวนะ อีห่างวะ อ่ะ ช่างมัน มีแชมพูต้องมีครีมนวด ทิชชู่ อ่ะ ไปอยู่นี่ก่อนหนึ่งอัน จะวางไหนได้บ้าง วางที่พื้นก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว ฮัลโหล เอ้า ไม่มีที่วาง วางพื้นก่อน สกปรก <laughs> เดี๋ยว <laughs> โอเค เราต้องค่อยๆจัดนะคะ อันนี้วางตรงนี้ได้ไหมอะ มันวางไม่ได้อะ วางนี้ได้ไหม ได้แหละ ได้แหละ ถ้าเราคิดว่ามันวางได้ มันก็จะวางได้ เดี๋ยวประเด็นคือ อันนี้วางไหนอะ ฮัลโหล อันนี้วางนี้ได้ไหม ไม่ได้ อีหยังวะ อันเนี้ย ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเราก็ต้องวางไหนล่ะ ถ้าอย่างนั้นนะ อันนี้เก็บใส่นี้ไปได้ไหม ไม่ได้อีก นี่ได้ไหม แม่ วางไหนได้วะ อ๋อ รู้ละ มันน่าจะเอาอันนี้ อันเนี้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ไว้ทำอะไรก่อน อ๋อ โอเค อ่ะ เอ้ย โอ้โห สุดยอด คนเราต้องมีจินตนาการ เดี๋ยว อ๋อ ผ้าอนามัยนี่ นี่อะไรอะ ถังขยะ เอา สวยแล้ว วางไหนวะเนี่ย วางนี้ได้ไหม เอ้ย กระทะ เราทำไมเราถึงต้องการกระทะอยู่ในห้องน้ำ <laughs> ฮัลโหล มันใช่เหรอ เดี๋ยว ทำไมกระทะถึงควรอยู่ในห้องน้ำวะ เดี๋ยวก่อน มัน กระทะมันควรจะอยู่ในครัวหรือเปล่าวะ โอ้โห งงเลยอ่ะเนี่ย เดี๋ยว อันนี้ ทำไมเราถึงควรเอากระทะแขวนไว้ในห้องน้ำ ตอบฉันที สู่เจ้า <laughs> งงไปหมดแล้วนี้นี่ ใครก็ได้บอกฉันที <laughs> อ่ะ เดี๋ยวขอจัดของก่อนแล้วกันนะ น้ำหอม สบู่ สบู่ไว้นี่ไหม อันนี้คืออะไรอะ เอาไว้นี่ได้ไหม โอเค ปุจฉา เดี๋ยวนะ ถ้าเรากระทะลงมา อันนี้ไปแขวนได้ไหม สรุปมันแขวนไม่ได้จริงเหรอเนี่ย เหลือจะเชื่อนะ เหลือจะกล่าวเลย แล้วทิชชู่ให้วางไหนอะ โอ้ นี่มันปริศนา <laughs> ยาละ <laughs> ได้เหรอวะ ได้ก็ได้อะ เขาให้วางนั้นได้กันวางนั้นไปก่อนละกัน เดี๋ยวนะ มันควรจะต้องเอากระทะไป ตรงนี้ได้ อุ๊ย ได้ว่ะ โอเค อ๋อ แสดงว่าของมันอยู่ไม่ตรงที่มันเนาะ งั้น กระป๋องยาก็ไม่ควรอยู่ในห้องน้ำปะ เอาไปไว้นี่ก่อนละกัน แล้วก็อันนี้ควรจะอยู่ในห้อง นอนไหม ว่าแต่อันนี้มันเป็นผ้าเช็ดตัวจริงๆเหรอ อันนี้อยู่นี่ มันใช่เหรอวะ อันนี้มันควรจะอยู่ในห้องนอนไหม อันนี้ควรจะอยู่นี่ อันนี้ เอากองไว้บนนี้ก่อนละกันนะ ทำไมวางระเกะระกะขนาดนี้ นี่ เอาชั้นบน ห้องน้ำเราน่าจะค่อนข้างโอเคแล้ว จัดห้องครัวก่อนดีกว่า ให้ดูซิห้องครัว โอเค ตู้เย็นเปิดไม่ได้ ไหนมีอะไรบ้าง แก้ว เอาอันนี้ก่อน แก้วเยอะเหลือเกินนะ น้ำตาล อันนี้อะไรอะ โหลคุกกี้ โหลคุกกี้ จาน ถ้วย เอาไว้นี่ก่อน ถ้วยอีกแล้ว จาน โอเค อันนี้เอาไว้นี่ได้ไหม เก็บ เดี๋ยว คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดควรจะอยู่นี่นะ โอเค จาน ถ้วย แก้วเบียร์ หรือเปล่า มีด มีด โอเค เดี๋ยวนะ โอเค อ่ะ ค่อยถูกหน่อย ช้อน ช้อน โอเค นี่แหละ ที่เปิดขวด อยู่นี่แล้วกัน ฟองน้ำไว้นี่ กาต้มน้ำไว้นี่ รองเท้า ควรจะอยู่นี่ไหม ไปอยู่นี่ งงจังเลย นี่อะไรอะ ฮะ แก้ว แก้ว เดี๋ยวนะ อันนี้ควรจะอยู่บน อ่ะ วางไม่ได้เหรอ นี่ได้ไง ไม่ได้อะ ต้องไว้นี่ เกลือ กระปุกเกลือใหญ่มาก อันนี้น่าจะเป็นกาแฟ ทิชชู่ ใส่ไว้นี่แล้วกัน ฮะ อ๋อ ช้อนส้อม ช้อนส้อม โอเค หมด อะไรอะ ผ้า ผ้า เอาไว้นี่แล้วกัน เดี๋ยวนะ เอาอันนี้ออกก่อน อันนี้ แฟบเตอร์สู โอเค ที่เปิดกระป๋อง แล้วก็ช้อนไม้ เอาส้อมไว้นี่ โอเค อันนี้อะไรไม่รู้ไว้นี่ก่อนแล้วกัน นี่อะไรอะ ช้อนกาแฟ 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 ไม่รู้ไว้นี่ก่อนได้ไหม เอ๊ะ ผ้าหัน เดี๋ยวนะ หันถูกด้านหรือเปล่าเนี่ย น้ำยา อันนี้น่าจะเป็นน้ำยาล้างจาน แล้วอันนี้ล่ะ คืออะไร อันนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวนะ ฉันงงกับการจัดของของฉันเอง อันนี้คืออะไรอะ อันนี้เขียง เอาอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวนะ เขียงเหรอ เอาอันนี้ได้ไหม มัน ได้อยู่ หม้อ <laughs> การจัดบ้านที่วุ่นวายมากอะ ไว้นี่ก่อนนะ อะ ทำไมหม้อใส่ในนี้ไม่ได้อะ อะ ฉันวางผิดแล้วเนี่ย ถ้าอย่างนั้น อันนี้น่าจะเป็นน้ำมันพืช กองไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้อะไรอะ อะไรก่อน ไว้นี่กัน ไม่รู้อะไร อันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรอะ อ๋อ กล่องสกอตไบรท์ อ่ะ เอาไว้นี่ก็ได้อะ เอาไว้นี่ก่อน เอาล่ะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องปิ้งขนมปังหรือเปล่า เอาล่ะ งงไปหมดละ เห็นนะ ยัดไปนี่ได้ไหม ได้แหละ ปุจฉา วางบนนี้ไม่ได้ด้วย อ่ะ อ่ะ จบ เดี๋ยว แป๊บนึง หรือเราเอาไปวางบนนี้ได้ไหม จะดีเหรอวะ ถ้าเรายังไม่ทำกับข้าวเราไปวางไว้จะดีเหรอ ไว้นี่ได้ไหม มันวางอย่างนี้ไม่ได้ด้วย โอเค ปุจฉา ผมงงไปหมดแล้วฮะ ถ้าเราเอาอันนี้ออกมาก่อน แล้วเราใส่ เอ้ย ใส่ได้นะ เอาอันนี้ใส่ โอเค โอเค นี่ค่ะ เราต้องหาวิธีจัดการ ทำไมกระเป๋ายาถึงควรจะอยู่ที่นี่วะ เดี๋ยวก่อนนะ เอาไปห้องนี้ก่อนได้ไหม สกอตไบรท์ มันวางไม่ได้จริงๆหรอ เก็บนี้ได้ไหม เก็บได้ อันนี้ด้วย ช้อนกาแฟด้วย โอเค โอเค เรียบร้อย เอาล่ะ ทำยังไงกับตรงนี้ต่อดี กาต้มน้ำ ยาฆ่าแมลงนี่เอาไว้ตรงไหน เอาไว้ตรงนี้ได้ไหม อันนี้น่าจะเป็นน้ำมันพืช อันนี้ อะไรอะ เขียวๆนี่คืออะไรวะ เดี๋ยว อันเนี้ยน้ำยาล้างจาน อันเนี้ยสบู่ล้างมือ เกลือกระปุกใหญ่เวอร์อะ ใหญ่เวอร์อะ วางตรงไหนดีวะ เกลือกับน้ำตาลไม่ควรอยู่ใกล้กันปะวะ เดี๋ยวนะ อันนี้ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวนะ หันได้ไหม หันได้แต่ว่าปลั๊กอยู่ตรงนู้นอยู่แล้ว แอบไปตรงไหนได้บ้าง มันหันได้แค่สองข้างอะ เอา เบื้องต้นเอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกัน เดี๋ยว ลองไปจัดห้องนอนดูก่อน เอาละห้องนอน ของเยอะเหลือเกิน แปะๆไปก่อนละกันนะ <laughs> ตุ๊กตาอีกแล้วจ้าอยู่บนเตียงไปก่อนนะ แปรงสีฟันนี่ไปอยู่ในห้องน้ำแล้วกัน โอเค มีอะไรอีก ยาสีฟันอะ นี่ก็อยู่นี่อะ หุ่นเอาไว้นี่ก่อน มีอะไรอะ วิทยุเหรอ ไว้นี่แล้วกัน กางเกงยีน รองเท้า นี่อะไรอะ อะไรสักอย่างไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน รองเท้า โอเค อันนี้คืออะไร โปสเตอร์ เฮ้ย อันนั้นคือโปสเตอร์หรือเปล่านะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่อันนี้สิ เนี่ย อันนี้มันคือโปสเตอร์หรือเปล่า ไหนไปลองดูก่อน ไม่ใช่แฮะ อันนี้ก็ต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ แต่ไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะ ถ้างั้น สมุด อันนี้ก็ อันนี้คอมนี่นะ อันนะ เราสามารถดึงเก้าอี้ออกมาได้ไหม ไม่ได้ แต่เราสามารถเอาคอมใส่ไปได้ โอเค มาอีกแล้วนะจ๊ะ อ่ะ หลายสีซะด้วยอะ ไปก่อน เกม ไว้บนหลังนี้ได้ไหม ไปตรงนี้ดิ จะได้หยิบง่ายๆเวลาจะเล่น ตุ๊กตาแมวอีกแล้วจ้า เป็นคนชอบน้องแมวเหมือนกัน ยังลบไปนี่ก่อน อันนี้คืออะไรก่อน ไว้นี่ได้ไหม ใจเย็นนะ อันนี้ควรจะอยู่ในครัวไหม วางไว้ก่อนแล้วกันนะ ชักเริ่มสงสัยแล้วว่ามีอะไรในครัวที่มันควรจะไปอยู่ตรงอื่นบ้างไหม เดี๋ยวค่อยจัดอีกทีแล้วกัน ไว้นี่ไว้นี่ หมุนไปหมุนมาไปหมดงงไปหมดละ เสื้อ ไว้นี่ก่อน แม่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ เข้าคู่ให้ด้วยอ่ะ งงไปหมดละ อันนี้นี่เราเอาไว้ใต้โต๊ะได้ไหมอะ ไม่ได้ เดี๋ยวไปทางนี้ไปทางนี้ เดี๋ยว อันนี้อยู่ริมสุด เต็มโต๊ะอีกแล้ว เมาส์ เมาส์ไม่มีที่รองเมาส์ เอาไว้บนเตียงก่อน ไม้บรรทัด ฮัลโหล มันไม่มีไอ้นี่เลยเหรอ เอาไว้นี่ก่อนแล้วกันนะ สมุด เอากองกองไว้อะ เต็มเต็มเต็ม อ่ะ เต็มเต็ม อะไรวะเนี่ย อ๋อ ปากกาเมจิก อันนั้นน่าจะเป็นดินสอสี อ่ะ หนังสือเยอะไปหมดเลยจ้ะ อันนี้ไว้ตรงนี้ได้ไหม อันนี้ขยับมานิดนึง อยากเอาหนังสือไปไว้ชั้นเดียวกันจังเลย เห็นนะ อ่ะ ไม่เป็นไรแกะ อันนี้ เราควรจะเอาของออกมาให้หมดก่อนนะคะ อันที่จริงแล้ว ตุ๊กตาหมูมีเสียงเหรียญด้วย มีเหรียญอยู่ในนั้นด้วยเหรอคะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอา อันนี้คืออะไรก่อน ยังวะ งงไปหมดแล้ว ของจุกจิกเยอะดี อันนี้อะไรชุดนอนเหรอ ชุดนอนไว้ด้วยกัน นี่ก็คงเป็นชุดนอนเหมือนกัน โอเค จ้ะ มากันทีละ 2-3 ขยัก <sighs> เรางงจริงๆเลย เดี๋ยวนะ ปวดหัวได้อีก อ่ะ ทิชชู่มาอีกแล้ว อ่ะ หนังสือ หนังสือ เสื้อ หมด เอามา เอาละ เมาส์รอสักครู่เด้อ โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้มันตั้ง อ๋อ เราสามารถเอาไปติดในครัวได้ไหม จริงๆเราเอาอันนี้ไว้ตรงนี้ได้ไหม กระเป๋าไว้นี้ได้ไหม ทิชชู่เนี่ยควรจะอยู่ในนี้ นี่ อุ๊ย ผิดนะ หรือเรากระเป๋าไว้นี้ได้ไหม ก็ได้อยู่นะ เราต้องการตุ๊กตาเยอะขนาดนี้ไหม อ่ะไม่เป็นไร น้องนั่งนี่ได้ไหม น้องนั่งไม่ได้ เออ เอาไม่ใช่ว่ะ เอาอันนี้ไว้นี่ โอเค ปุจฉา นี่คืออะไรอ่ะ โอเค อะไรก่อน อ๋อ นาฬิกาปลุก อันนี้ เออ โอเค อันนี้ของแต่งเอาไว้นี่ก็ได้ ลูกบอลไว้นี่ สีเอาไว้ไหนอ่ะ จริงๆสีควรจะอยู่ตรงนี้ว่ะ แป๊บนึงไหม ไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง มันวางไม่ได้อ่ะ เกะกะมากเลยตรงเนี้ย อ่ะ แล้วก็ผมก็วางสมุดไม่ได้ไง หรือจริงๆ นี่ไง อันนี้ก็ไว้นี่ <laughs> อันนี้ก็ไว้นี่ค่ะ <laughs> เงินต้องเอาไว้ข้างๆตัวนะคะ โอเค แต่เนี้ยเกะกะมากเลยอะ มันมีที่วางที่อื่นไหม อันนี้เก็บอะไรใส่ได้บ้างไหมอะ อยากวางอันนี้ไว้บนนี้จังเลย นึกก่อน เราเอาอันนี้ไว้บนนี้ได้ไหมอะ มันจะได้มีที่ไง ประเด็นคืออยากเคลียร์ที่ตรงนี้ออกอะ อันนี้คืออะไรก่อน ถ้าเอาวางไว้ตรงนี้มันจะเกะกะไอ้นี่มากเลยอะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ยังโอเคอยู่นะ อันนี้ดีกว่า ทำไมอ่ะ ทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ เศร้า เว้ย ทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ เอากลับมาที่เดิมก็ได้ นึกว่าจะใส่ได้สิ จริงๆถ้าประมาณนี้ก็โอเคอยู่นะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็แลดูจะโอเค มีอะไรที่มัน อ๋อ อันนี้ โอเค แล้วอันนี้จะให้เก็บไปไหนอะ ไม่ได้อยู่ในครัวหรอ อันนี้ต้องอยู่ในครัวแน่ๆ แต่ว่า อันนี้คือโอเคแล้วใช่ไหม ประเด็นคือเกลือ ให้วางไหน ให้วางนี่หรอ อย่างนี้หรอ ไม่ใช่อะ มันไม่ให้วางตรงนี้ มันยังกระพริบอยู่เลย เอาไงดีวะ แป๊บนึงดิ อ่ะ วางข้างบนได้วะ ซะอย่างนั้น หยิบไปขึ้น ได้ไหม เอ้ย ได้ว่ะ ปุจฉา อันนี้จะเก็บไว้ไหนดี ผมไม่อยากเก็บไว้กับ อันนี้เลยอะ มันจะให้เก็บไว้ในนี้หรอ อย่างเงี้ยหรอ ไม่น่าใช่ป่าววะ หรือมันควรจะอยู่ในห้องน้ำหรอ สุดยอด โอเค ก็แปลว่าทุกอย่างถูกต้อง โอเค ห้องน้ำผ่าน ครัวผ่าน แล้วก็ห้องนอนผ่าน โอเค เดี๋ยวขอกลับไปที่ห้องครัวนิดนึง แป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ แค่จะขอจัด โอเค